สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมาเปิดกล่องกันครับสำหรับกล่องนี้จะเป็น High Grade 1/44 Long Rifle นั่นเองนะครับผมเป็นปืนอาวุธเสริมเหล่ากันพลานั่นเองนะครับผมแพ็กเกจของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะมีรูปของ High Grade 1/44 มูนกันดั้มนะครับผมกับริวเกรด1/44ซาซาปี้นั่นเองนะครับผม ที่ถือ Long Rifle นั่นเองนะครับ จาก Mobile Suit มูนกันดั้มนะครับผม ปี 2018 เดือน 11 นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว 2 ปีนะครับ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่คือหน้าตาของ Long Rifle นะครับผม Long Rifle ชื่อของเขา Mobile Suit มูนกันดั้มนะครับผม High Grade 1/44 นะครับ ตัวนี้ จะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับผม มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นไง จะมีถุงเดียวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้คือแผง A นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Long Rifle นะครับผม ตรงนี้จะเป็น Long Rifle นะครับ ตรงนี้จะเป็นมือ ข้างขวาข้างเดียวนะครับผม มีแบบของมูนกันดั้มกับซาซาบินั่นเองนะครับ แผงเดียวนะครับ เอาละครับก็จบคลิปแล้วสำหรับ High Grade 1/44 Long Rifle นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยในที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ